นี่ครับผม ต้นหนังสือพิมพ์นะฮะ <laughs> หยอกหยอก ล้อเล่นอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดู
ทุกคนเนี่ยก็จะต้องมีไม้ในฝันใช่ไหมครับว่าเราอยากจะได้ไม้อะไรมาครอบครองซึ่ง สำหรับผมแล้วนะครับก็ต้นนี้แหละครับผมกวักพระพรหมด่างที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เจ้าของร้านหล่อเลยฮะ
ห้า สี่ สาม สอง สวัสดีครับ ikawin story Channel ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ คลิปนี้นะคือผมปิ๊งไอเดียหนึ่งออกมาได้ มันมีอีกหนึ่งสิ่งครับที่ผมชื่นชอบแล้วก็หลงใหลมันมากๆ ก็คือเรื่องของต้นไม้นะครับ อาจจะเป็นต้นไม้เขียวก็ได้ ต้นไม้ด่างก็ดี หรือจะเป็นพวกตระกูลบอนก็ดีนะฮะ ผมเองเนี่ยเพิ่งจะมาหลงใหลได้เมื่อประมาณสัก หกเจ็ด เดือนที่ผ่านมา ยังถือว่าเป็นมือใหม่มากๆนะครับ แล้วมันบังเอิญบังเอิญจริงๆครับ ก็คือวันเนี้ยมันเป็นวันอังคาร ก็คือว่าที่จตุจักรเนี่ยเขาก็จะขายต้นไม้ใช่ไหมครับ ก็คือวันอังคารกับวันพุธ ทีนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงกว่าๆแล้วครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเปิดประมาณเก้าโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมง หรือว่าเที่ยง ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าจะได้ต้นไม้อะไรกลับมาไหม ด้วยงบประมาณสัก หนึ่งถึงสองพัน บาทก็พอ เดี๋ยวไปเจอกันครับที่จตุจักร
A few moments later.
อ่ะคือตอนนี้เราอยู่บนรถแล้วครับ ก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ยคิดถูกคิดผิด คือ เมื่อกี้เราอยู่ในบ้านเนี่ยก็คือว่าแบบแดดนี่แรงมากนะฮะ แต่พอเราออกมาได้แป๊บเดียวเอง ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ฝนตกแล้ว ไม่รู้ว่าที่จตุจักรจะตกหนักแค่ไหนนะครับ ก็ อืม ไป ไปดูว่าจะตกไม่ตกนะฮะ
หลังจากที่เราจอดรถเรียบร้อยแล้วครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครมาเดินเล่นจตุจักรเนี่ยก็มาสก์แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะว่าถึงคนจะไม่ได้เยอะมากแต่เราก็ป้องกันไว้ดีกว่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า ร้านต้นไม้ด่างเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างของจตุจักร ผมก็อาศัยว่าเดินวนเลยสามรอบ ซึ่งนี่ก็เป็นร้านแรกนะครับที่ผมเจอเป็นก้านส้มธรรมดาครับนะแต่ว่าไม่ได้เป็นก้านส้มด่างนะครับ ซึ่งใบใหญ่แล้วก็ ดึงดูดสายตามากนะครับ สวยมาก ส่วนตรงนี้ครับเป็นร้านที่อยู่ในเต็นท์นะครับ ก็มีให้เลือกหลายร้านเลย แต่ว่าร้านนี้เนี่ยคือของค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าจะเป็นกระถางเล็ก ซึ่งถ้าเป็นมือใหม่แบบผมแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างเหมาะเลยนะครับ ซึ่งเขาก็มีตั้งแต่หลักพันต้นๆจนไปถึงหมื่นปลายๆก็มีนะฮะ ก็ลองดูครับ เปลี่ยนมาเป็นไม้บอนกันบ้างนะครับไฮไลท์เลยเนี่ยก็เนี่ยครับต้นหน้าเราเป็นบอนหน้ากากฟาโรห์นะครับ เอกลักษณ์เขาเนี่ยสวยมากๆนะครับผมเองก็แอบจองไว้แล้วนะส่วนต้นนี้เนี่ยผมไม่รู้ชื่อนะครับถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ให้หน่อยนะกันนะครับ นี่แหละครับ ต้นที่เป็นกระแสนะครับของไม้บอน ชายชลนะครับโอ้โหคือ ต้นจริงเนี่ยที่ผมเห็นนะครับคือสวยมาก ความแดงของใบที่อยู่ด้านข้างแล้วก็ลวดลายเขาเนี่ยคือสวยจริงๆนะครับชายชล ซึ่งข้างๆเนี่ยครับก็เป็นบอนกระดาษดำด่างนะครับก็แอบได้ยินราคามาว่า เจ็ดหมื่น เลยนะโอ้โหสุดยอด เท่าที่ผมเดินสังเกตมาเนี่ยครับรอบจตุจักรก็จะมีแบบไม่กี่ร้านนะครับที่เอาบอนชายชลมาขายนะครับ ประมาณ สี่ห้า ร้านเท่านั้นเองนะครับซึ่งร้านเนี้ยรู้สึกว่าจะเยอะที่สุดแล้วแล้วก็เริ่มที่ต้นละ หนึ่งหมื่น บาทส่วนข้างๆนี้ก็จะเป็นจันประกายดาวนะครับ ผมแอบเจอน้องดำนะครับ Black Magic มุมนี้นี่ครบจริงๆครับทั้งบอนทั้งไม้เขียวไม้ด่างนะครับเป็นไม้คอมแพคราคาน่ารักด้วย
ถ้ากลัวเผือกก็เอาต้นนู้นไป มันมาจากต้นเดียวกัน
นี่ครับร้านนี้เลยคือมีแทบจะทุกอย่างที่เป็นไม้ไซส์ใหญ่แล้วก็เอาไปขยายพันธุ์ต่อได้นะครับอย่างต้นนี้นี่ก็จะเป็นจันประกายดาวนะครับ งามมาก ส่วนนี้จะเป็นมิ้วคอนเฟนติชายชลนะครับไหลเหลือง และนี่ครับก็เป็นไม้น่าเก็บอีกหนึ่งตัวเลยนะครับก็เป็นก้านส้มด่างนะครับ คุณลุงเจ้าของร้านนี้ใจดีมากก็ให้ความรู้เรา หลายเรื่องเลยครับทั้งการปลูกการป้องกันดูแลขอบคุณมากครับ ทุกคนเนี่ยก็จะต้องมีไม้ในฝันใช่ไหมครับว่าเราอยากจะได้ไม้อะไรมาครอบครองซึ่ง สำหรับผมแล้วนะครับก็ต้นนี้แหละครับผมกวักพระพรหมด่างคือต้นจริงเนี่ยสวยงามมากแล้วก็ถ้าใครหน้ามืดตามัวเนี่ยผมว่าเสร็จนะครับเสร็จพี่เจ้าของร้านแน่นอนนะครับคือต้นจริงเนี่ยสวยมากครับยอมรับเลย อีกร้านหนึ่งนะครับที่น่าแวะมาชมมากๆเลยนะครับที่จตุจักรเนี่ยก็คือร้านนี้แหละครับ ซึ่งมีหลายอย่างทั้งภูฉลุด่างเงินไหลมาด่างเหลืองด่างขาว ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เจ้าของร้านหล่อเลยฮะ <laughs> มาถึงร้านคอนเทนต์ของเราสักทีนะครับก็พาไปชมตั้งหลายร้านนะครับทั้งต้นไม้ราคาหลักร้อยหลักพันจนไปถึงหลักแสน ส่วนเราเนี่ยครับอย่างที่บอกไปตอนต้นว่างบเราพันสองพัน ต้นนี้นะครับก็จะเป็นถุงเงินถุงทองนะครับ ซึ่งก็ ราคาน่ารักสามร้อยบาท นะครับได้พี่คนน้ำเงินทางขวามือผมเนี่ยช่วยช่วยต่อราคาตอนแรกสามร้อยห้าสิบนะครับ ซึ่งแกก็ช่วยผมต่อราคาเหลือสามร้อยบาทขอบคุณเขาด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวกลับไปที่บ้านกันดีกว่าไปดูว่า เป็นยังไงทำไมถึงชื่อถุงเงินถุงทองนะครับปะ อ่ะโอเคครับผมตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันที่บ้านแล้วนะครับคือจริงๆเลยอยากจะพูดแล้วก็อธิบายในเรื่องของต้นไม้บางส่วนว่าเราเจออะไรยังไงแต่ว่า เนื่องด้วยความที่มันเป็นโควิดด้วยนะครับแล้วก็คนมันค่อนข้างจะเยอะนิดหน่อยผมมาเปิดให้ดูเลยว่าว่าผมได้ต้นอะไรมาครับซึ่งรู้สึกว่าไปครั้งนี้มันรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มตังค์เลยครับใช้เวลาเดินเนี่ยมันแค่ประมาณ สองชั่วโมงได้ชั่วโมงสองชั่วโมงเดินรอบมาดูกันเลยดีกว่า นี่ครับผม ต้นหนังสือพิมพ์นะฮะ <laughs> หยอกหยอก ล้อเล่นอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดู นี่เป็นไง ต้นนี้ สวยเลยครับ นี่ครับถุงเงินถุงทอง ใบเขาเนี่ยจะมีความด่างเหลือง แล้วก็ด่างขาวนะครับ ที่ผมตัดสินใจซื้อเนี่ยก็เพราะว่า ชื่อมันดีไม่มีอะไรเลยชื่อมันดีครับก็นั่นแหละก็เลยซื้อมาวิธีการปลูกเนี่ยคือผมก็ลืมถามนะครับก็เดี๋ยวดูในโทรศัพท์เอานะครับคือเขาก็บอกว่ามันเป็นไม้ล้มลุกแล้วก็ความสูงเขาจะสูงได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรน้องเขาเนี่ยจะชอบแสงรำไรด้วยนะฮะคือเลี้ยงในใต้สแลนแหละแต่ว่าจะโตช้า ก็ไม่เป็นไรเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับแต่ความหมายที่ผมชื่นชอบเลยก็คือว่าเก็บเงินเก็บทองได้อันนี้คือปลายใบเขานะครับมันจะ แหลมๆม้วนๆนิดหน่อย ไม่นิดแต่เยอะเลย <laughs> เออมันจะแหลมๆอย่างเงี้ยแหละครับก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาบอกว่าให้ใช้ดินร่วนนะครับแต่ว่าลักษณะดินที่ผมเห็นเนี่ย มันจะเป็นดินเหนียว ดินแบบเหนียวเหนียว แล้วก็เป็นมะพร้าวสับโรยๆนะฮะ เรื่องดินเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะฮะตอนนี้เราก็หาความรู้แล้วก็ ทดลองเลี้ยงเขาแล้วก็ให้เขา งดงามแบบที่เราได้มาเหมือนวันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ อ่ะอีกหนึ่งสิ่งครับที่ผมซื้อ
อีกหนึ่งสิ่งครับที่ผมซื้อ
สเฟกนัมมอสครับผมสงสัยไหมครับว่าผมจะเอาสเฟกนัมมอสไปทำอะไร คือสเฟกนัมมอสเนี่ยครับก็เราเอาไปใช้ได้หลายอย่างเลยนะครับคือหลักๆแล้วเนี่ยผมจะเอาไปคุมความชื้นกับต้นเงินไหลมาแล้วก็พวกที่มันเป็นไม้รากอากาศผมก็ไม่เป็นผมก็มั่วเหมือนกันนะ สรุปเลยครับก็วันนี้เนี่ยเราก็ได้ต้นไม้มาหนึ่งต้นนะครับราคาสามร้อยบาทแล้วก็สเฟกนัมมอสอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับหมดไปห้าร้อยบาทโอเคครับถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปด้วยนะกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามเรามาจนจบก็ดีหรือว่าดูแค่ช่วงต้นคลิปแรกๆก็ดีไม่เป็นไรยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่กดเข้ามาดูคลิปเราแล้วก็ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปต้นไม้อีกอยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรในเรื่องของต้นไม้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับอ่ะโอเคครับไปก่อนดีกว่าไว้เจอกันคลิปหน้าครับบาย